นี่เนาะ โอ้ยเป็นอย่างเนาะบัดนี้เนาะแม่ ลูกข่อยเลือดออก ใครทำลูก
พี่ชายโลกที่ก็ เหนื่อยเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่ไหม
ใช่ไหม อ๋อขึ้นสไลเดอร์เหรอ
มาเลย ขี่รถไป
เออ
ขี่ซิงซา
เออเออคีซิงซ่า
ขี่ซิงซาแล้วบัดนี้เฮาเลยว่าป้ากลับ
เออเออเออ เออเออ
บัดนี้อุ้ยกลัวว่าซั่นฟ้าวแล่นก็เลยคุบหนู
ลมโอ้ยคูบหนูตีลูกลาโอ้ยมาแม่เอายาใส่ให้มา
หนูไม่เอา
อืมไม่ได้หรอกมันต้องเช็ดก่อน
อีหลาอีหลาต้องเช็ดก่อนถอดรองเท้าก่อนนะ
อันนี้อย่าเอาคอยไปนะคอยจะลืมนะเนี่ย
ถอดรองเท้าก่อนนะคะ ควรจะไว้นี้
<laughs> มามามา มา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  มายาทาให้ลูก โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเจ็บมากไหมมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ห้องเอิ้นเจ้าตั้งแต่พุ่น
มาตรงนี้มา ตี โอ้ โอ้เลือดออกเลือดออกอย่างงี้บ่
โอ้
โอ
ย้
ยแม่นี่ปวดพร้อมลูก
ติ
แม่น
ขาไม่ขาปะค่ะ
แม่ ลูกข่อยเป็นคนอดทนคือหยังนี่
เมียตั้งอยู่โป้เรียก
แม่เนาะ
โอ้ ย
โอ้ยเนาะหมอ
โอ้ย
เจ๊ทำให้เลย
เออหมอพลอยเอ้ยหมอพลอยซอยในหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลย
<laughs>
พลาสเตอร์บ่
เอาสิ
เอา
เดี๋ยวต้องล้างก่อนนะแม่
หนูไม่เอา
อีหลาต้องติดติดติด
หนูไม่ตี
โอ้หนูไม่ติดอ๋อ
คุณพ่อจี
โอ้ยยาย
โอ้
เอง
ทำให้เถอะ
พลอยติดเดี๋ยวพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวให้น้องเช็ดก่อนนะ
โอ้ตรงดำปึ๊ดสีเลย
ให้น้องเพชรเช็ดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอากรรไกรตัดไปเลยเอายายยายกรรไกรตัดเล็บมา มาตัดตัดตรงนี้ออกก่อน
พี่เจ็บพี่เจ็บเจ็บ
ดำๆเนี่ย
ไก่ตัดเลย
เห็นไหม อยู่ไหนไหนนะค่อยตัดอยู่ค่อยตัดเล็บให้อยู่
อะไรอะไรตรงนี้โอ
โอ้้ยโอ้ยอะไรตรงนี้โอ้
ย หนูไม่
ยโอ้โอ้สะออนไรสะออนน้องหนูหนูเจ็บไหมลูกหนูยายปอกให้นะ ว่างโอ้ยมากเลย
อืมอืมอืม
ต้องตัดออกอย่างนี้ลูกมันต้องตัดออกเพราะมันเป็น
พี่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 เจ็บไปเฉยเลย
อืมแผลเลือดเลยเจ็บหน่อยเพชรเพชรอย่าร้องนะโอ
มัน้ไม่ร้องคนนี้
เพชรไม่ร้องนะลูกนะเพชรไม่ร้องนะคะ
น้องสาว
อืมดูไหมเห็นไหมมายายบีเอาเพชรเช็ดเช็ดเช็ด
ก็จะเล่นแต่หนูด้วยด้วย
เลือดของตรงนี้ด้วยเหรอลูกตรงนี้ด้วยโอ้ยหนูสงสารน้องไหมลูก หนูสงสารน้องไหมคะ
โอ้ย
โอ้
มันมาตรงนี้เหรอ
อืมเดี๋ยวได้ยายติดให้
อยากกลับ
อย่าจับอย่าจับโอ้ยเอามามา
นั่นไงนั่นไงยายติดให้แล้ว
อ้าวมันทำไมออกอย่างนี้ล่ะยาย
อาเจ้าสีแห้งบ่
<laughs> ยาย มันเป็นอย่างนี้อ่ะยาย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคน
มีตามี
เอาอันใหม่สิ
สีให้
ตา
เอาอันใหม่สิเอาอันใหม่
ไป
เดี๋ยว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 ยายสีเดี๋ยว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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งเห็นไหม
สิ
อ้าว
ยายแต้มฉีกฉีกไม่ได้เลยเห็นไหม
เอาไพวัตเตอร์ติดแผลใหม่ได้ไหมยายอันนี้มันเป็นกันน้ำเฉยๆ
เดี๋ยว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 
เนี่ยมันไม่ได้แล้วยายต้องเอาใหม่นะ
อืม
โอ
เอาไว้แล้วที่จะเขาให้หน่อย
้ย โอ้
จ้
ยยังไงแม่เจ็บเลยลูกอันนี้แผลเลิกได้ป่ะนี่เลิกก็เก่าได้ป่ะนี่
จะน่าจะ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 นะจะน่าชีทู
โอ้ยข้างนี้ด้วยเหรอลูก จ้าทางนี้ด้วยเหรอลูกแม่เอาอ๋อ
รับ
เอาเอา โอ้
จะ
มันเป็นจังซี่ตัวนี้ มันเป็นจังซี่เนี่ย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 
เออมันเป็นกันน้ำอย่าเพิ่งฉีกออกนะ
สีออกแล้ว
เอา
จะเอาตัวนี้ออกเลยนี่
ไม่มันดึงมัน มันเหมือนพลาสเตอร์ธรรมดาไงที่มันเป็นสีส้มอ่ะแต่อันนี้มันเป็นกันน้ำที่เอาเจ้ามามันมีสองอัน
บ่ เอาออกเอาออกกันนี่เอาออกนี่มันงาม
เอาออกอยู่ปักให้เขาเฉยๆ
ตี
เอานอนไปกับ
เอามาติดติดติดเลยติดเลยติดตรงนี้ติดตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยายติดให้
ไม่ใช่ว่าเจ็บอยู่นี่อยู่นี่
ติดได้เลยติดได้เลยนะ
อืมโบเจ็บอยู่นี่
โอ้ยพลอยอยู่นี่เองพลอยอยู่นี่นะไม่ไม่เจ็บนะทีนี้เอายามาใส่ตรงนี้
จ้า
แจ๊
หน่อยเอายายายาสีขาวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยขวดขาวๆเนี่ย
แจ๊
เนี่ยแหละมามาทาให้น้องก่อน เอามาอีกอันนึงมาติดนิ้วโป้นี่เร็ว
เดี๋ยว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 
ทายาทายาให้ก่อนนะลูกนะหายโอมลุกุกูละมลุกุกูปื้อฟ่วงหายโอมลุกุกูมลุกุกูละมลุกุกูกึกฟ่วงหายเอาแม่เป่าเลยแม่แม่เป่าหน่อยแม่เป่าหน่อยแม่
เก่งมากเลยไม่ร้องเลยเหรอ
ไม่ร้องค่ะ
ทายาแล้วไม่ร้องเลย
ค่ะไม่ร้อง
เก่งมากเลยค่ะ
เอามาอีกอันนึงนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
นิ้วโป้นะเอาไกลตะเล็บตัดออกแล้ว
กำลังสี กำลังสีค่ะ
มันเป็นเนื้อเนี่ย โอเค
เออคนอ่ะ
แม่ยายกำลังไปหาอยู่ฟ้องใคร
ไปฟ้องเขา ไปฟ้องเขาว่า
ฟ้องพี่นิรันดร์เหรอ
เออ
โอ้หนูไปออกกำลังกายกับแม่เหรอลูกแม่ข้างนี้ก็เป็นอ่ะลูกแต่ว่าไม่เข้าเนี่ย เนื้อมัน
อืม
ไม่ร้องหรอก แม่อย่าตัดมั่วสิแม่ก็ต้องส่องไฟ
อะไรอะไรตรงนี้
แม่เห็นอยู่ แม่เห็นอยู่พอยี่ผีนี่แหละมึง อ่ะ อ่ะ
หมดเด็ดเลย
ออกแล้วแม่
ติดได้ยัง
อ่ะติดได้ติดตัวนี้ติดตัวนี้อ่ะติดตัวนี้อ่ะติดนิ้วโป้ไว้เลยยายบีติดนิ้วโป้ไว้
อืม
โอ้โหเล็ง
ต้องติดไว้นะ
เล็งแล้วเล็งเล็งแล้วอีกโอ้เล็งได้เลยเล็ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เล็งไป ปึ๊บปึ๊บอับปึ๊บอับปึ๊บนี่
เออ
ติดลงไปเลย เก่งมากเลยลูก
อ่าบนโต๊ะโต๊ะต้นนั้นอืม
เก่งมากเลย
ดูแผล
โอ้โหเอออ๋อ
ดูแผล อยากให้ยายเบิ่งดูแผลน้อง
ดูแผล ดูแผลน้องเพชรให้หน่อยค่ะพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมคะ
แขนขาไม้
ฟัง โอ้เห็นขาไหมโอ้ยอย่ายกขาขึ้นไปบนเดี๋ยวยายทำให้แป๊บหนึ่งโอ้ยหายเก่งมากลูกเก่งมาก
เขี
อืม มายายคะนี่ให้ โอ้ย หนูมาไม่ใส่รองเท้าเนี่ยถ้าแดงว่าไม่ใส่รองเท้าเนี่ยอย่างเงี้ย
ก็ถอดเล่นแต่ว่าตอน้
โอ ย
ถอดเล่นไง
ต้องใช้ไม้เรียวเลยนะมาตรการห้ามถอดเนี่ย
มันกับปีนสไลเดอร์บ่ได้เนาะ
อืม อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอนแอนแอนยุ่ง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 มันพูดได้ตีลงมา
อะไรลูก
แอนแอนแอน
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 เอ็นเอ็นเอ็น
ตีดาบอ้อม
แอนออละ
อ๋อคนนี้มาแล้วคนนี้ก็เจ็บเหมือนกันโอ้โห
ปวดข้ออีกแล้วเนี่ย
สามพันฮะ ออกกำลังกายกับแม่ได้ต่อเห็นไหมนั่น จริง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  ไหนลูกไหนไหนหนูเจ็บตรงไหนไหม
สีนี่เอาไปใช้ก่อน
ฮะ เอาไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวค่อยหาที่ก่อน อืม แม่เอาสีนั้นมาใส่แทนละสวยเห็นยัง ดูหน่อย ดูสิดูสิ
อ๋อโอเคค่ะ
แม่ครับผมครับผม
ครับผม
อันนี้
ครับผม ขอบคุณค่ะ มีอ้อนด้วยค่ะน่ารักจังเต้าขอบคุณนะคะดูพี่พี่พลอยเจ็บไหม
อะไรคะ เลือดออกเลย
พี่พลอยได้ได้ได้เป็นแผลไหมไม่พี่พลอยไม่มีแผลใช่ไหมคะ
คนเก่ง
น้องเพชรจะรีบน้องเพชรเป็นคนรีบน้องเพชรน่ะไม่ไม่ค่อยไปมันก็จะได้มีแผลเยอะหน่อยนึง หัวเข่ายังไม่แผลเก่านั่นแหละที่เลือดออกคือแผลเก่า แผลยังไม่ได้หายเลย
พี่เอามา
เอาอะไรคะ
อืม
หนู
หืม เอาอะไรคะ
เอานี่ค่ะทิ้งขยะลูกอะเอาทิ้งขยะนะคะเอาพี่พลอยทิ้งขยะให้น้องหน่อยค่ะ
เอาแม่ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวแต่งหน้าแต่งหน้ากันค่ะ
เอาทิ้งตรงนี้นะลูกอะ เอาทิ้งตรงนี้นะคะถังขยะใหม่อยู่ตรงนี้ลูกไปทิ้งเลยนะคะ
อันนี้แม่นหยังแม่แตน
ทิ้งเลยนะ
กินได้พอเด็กหน่อย
กินได้แต่อย่าเพิ่ง
กินได้แต่อย่าเพิ่งให้กิน
ทิ้งกินข้าวก่อน ค่อยซื้อมาเอาไว้ในถุงนั่นแหละเมื่อเช้าที่เซเว่นมา
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บอาจจะไปไหนจ๊ะ
หาแม่
ไปหาแม่แม่อาบน้ำใช่ไหม
ไม่ไม่อาบน้ำนะ
แม่อาบน้ำก่อนลูกโอ้ยเปิดไฟให้ด้วยอะแม่ โอ้ยขอบคุณค่ะฟังนะแม่อาบน้ำก่อนแล้วแม่ค่อยจะลงมาแต่งหน้านะคะ
แม่
โอ้หาแม่ หนูเป็นคนมีแม่เหรอ มีพ่อไหมเห็นพ่อไหมเรียกพ่อบอยก่อน
พ่อบอย
พ่อบอยจ๋า
ยายดูดู
คิดถึงหนูไหม
แม่นะแม่แม่กดกองกันหน่อย
คิด แม่ พลอยคิดถึงพ่อ
พี่กึ่งเพชร
พลอยคิดถึงพ่อรู้ไหม
มาอยู่ทาปี
ไม่ต้องไปเที่ยวไปเที่ยวพี่พี่พี่ แม่ก็คิดถึงพ่อ พ่อคิดถึงแม่ไหม
ไม่ไม่กลัว
<laughs> สวัสดีค่ะ เก่งเก่งมากเลยค่ะไปแล้วนะไม่อยู่แล้วไม่อยู่ ถ้าแม่มาถ้ามาเพิ่งพาไปโลตัสเอ่อคลองคลองเจ็ดมาค่ะ เพิ่งกลับมา ลุงมดแล้วแต่ว่าลุงมดจะกลับไป อันนั้นอีกลุงมดจะกลับไป กลับไปอาบน้ำแล้วค่อยออกมาใหม่ทีนึง ลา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 
ฮัลโหล
ใครอยู่
ทำไมจ๊ะ
ทำอะไรจ๊ะ จ๊ะ อะไรเออกลัวผีลูกค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆนะซอมบี้เหรอลูก ซอมบี้เหรอคะ ไหน โอ้โห ดูดูดูไอ้ไอ้ยายดูหน่อยสิให้ยายเป่าให้หน่อยยายเป่าเป่าเข่าให้หนูหน่อย
มาดูท่าพี่คือกลัว
อะไรนะ
มาดูท่าพี่คือกลัว
ทับบี้อยู่ที่ไหน ทับบี้ที่ไหนลูก
โอ้โบตา
โอ้โบตา
ว้าปวดแขน
โอ้ปอจำ น้องเพชรค่ะ
โอ้ปวดตาโอ้เก่ง
โอ้ขนตา โอ้จำเต็มโอ้ยสี่พันเลยขอบคุณมากค่ะ
อยากไปดูดู ทับบี้
อู้โทรศัพท์ตาไร้ดีมากเลยขอบคุณค่ะแจ่มไหม
โอเค
จ๋า
เจม
ฟัง อ่ะฟังก่อนคุณยายก่อนอ่ะสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะ น้องเพชร
น้องผิด
พูด ไหว มารายงานไหว
มาไหนนาน
ตัวค่ะ
ตัวค่ะ
<laughs> น้องเพชร
ตามเพลง
ยังไม่เข้า
ตังกับข้าว
โรงเรียนเลย
โรงเรียนดู
น้องเพชร
น้องเพชร
สามขวบ
ทางควร
ก่อนนะคะ
ทานนะคะ
ถึงจะเข้าโรงเรียน
หันเข้าโรงเรียน
อขอดาวให
ขอ้เราให้
คุณตาเล
คน่ตาดี
ด้วยนะคะ
ได้นะคะ
เฮ้ยน้องเพชร
น้องเพชร
น่ารักไหมคะ
น่ารัก
<laughs> จะไปตอบตัวเอง อ่าน้องน้องเพชรอ่าอ่าร้องเพลงอ่าร้องเพลงชาติไทยก่อนอ่ะร้องเพลงไง
ข้าพาดวงแด
ไม่ใช่ประเทศ
ไทยดวงเล็กแต่กับ
ชาติเชื้อ
ใจ ที่นา
เป็น รัฐ
ใจ
พระไทย
ก็คือ
ทุก พระไทยของไทยเอาพูดร้องให้จบก่อนพระไทยของไทยทุก
จะคุณ
อยู่ดำรงคง
ไม่
ไว้ได้ทั้งมว
อยากจะหนู
ล ด้วยไทยล้วน
หมู
รักสมัคร
หนูไม่แก่
คี
หนูแก่
อย่าเพิ่งแกะนะลูกอย่าเพิ่งแกะ ไทยนี่รักสงบ
ถ้าบอก
แต่
หาย
รบไม่คลา เอกราชจะไม่ให้ใครคม คมอะไร
เราให้
อูร้องไห้ทำไม หนูร้องไห้ทำไมลูกหนูเป็นอะไรหนูร้องไห้
มันเจ็บแผลแต่ไปดูดีถ้าพี่กลัว
อืม ที่ไหนล่ะลูก ตรงไหน
เนี่ยตรงไหนนี่
เอาไม่มีของแม่เหรอจะไปดูห้องแม่เหรอ
ไปทำไม
แม่เปิดทีวีให้ดูใช่ไหม
แม่แบบก็คือให้
อ๋อหนูจะไปดูกับแม่ เหรอคะ
อืม
อืมดูดูคุณยายมาดูหนูตั้งสี่พันหนึ่งร้อยสองท่านเลยขอบคุณค่ะ
โอ้โหจับหยิบบนกับน้ำนนนนอันนี้
โอ้ขอบคุณมากมายค่ะที่รักหนูนะคะ
ตาแก ละแก
รักโอ้ยอย่าแกะอย่าแกะโอ้ยไม่อยู่หรอกยายบีแกะอีกแล้วอะ ชอบแกะน้องเพชรอย่าแกะลูกอย่าแกะนะ
ต้องเอาสีน่ะมันยังแกะบ่ได้
มีอยู่นะแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เขาค่อยซื้อมาสองอย่างอยู่นะ
อืมจ้า
คือสองอย่าง
อยากบ้า
เออ ค่อยซื้อแบบธรรมดามา
มีเปิดอะไรมีเปิด
มันไม่ได้ซื้อวันนี้ซื้อตั้งหลายวันละ
รับ รวยนะ
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไหม
อันนั้นมันแกะออกง่าย
ว้าวดาว
อยากดูดูดาว
เอาดูดูก็ไปดูที่ไปไปดูที่ไหน
แต่มานี่ แต่มานี
เรียกใหม่เรียกให่ม่เรียกใหม่ยายแตนจ๋า
ได้เจนแล้ว
หนูอยากดู
หนูอยากดู
โทรทัศน์ค่ะ
ดูชัดๆค่ะ
ดูอะไรลูก
ดูไปไม่เหม็น
ซูเปอร์แมน
นี่แม่นบ่
ใช่ค่ะ
เหม็น
นี่ค่ะ อ๋อมันไม่ใช่อันเดียวกันเหรอ
หืม
ใช่อันเดียวกันมั้ง
เปิดเบิ่งดู
ใช่อันเดียวกันเนี่ย
เปิดดู
ใช่อันเดียวกันค่ะอันเดียวกัน อันเดียวกันนี่มันกันน้ำอ่ะอันเดียวกันค่ะไม่ต้องเปิดดูก็ได้อันนั้นถ้าถ้าเป็นอันนั้นมันจะเป็นสีสีแดงแดง
เขียนเนี่ย
อ๋อไอ้ไปต่อไปต่อไปต่อ เอาเลยยาย เก็บไปเลยเพราะว่ามันก็ซื้อมาสองอันอยู่ ไม่รู้อยู่ไหน ไม่รู้อยู่ไหน
น้องจ๋ามาจัง
จ๋า
จะรับคนให้พายหน่อยไหม
ไอ้ยายดูอยู่อยู่นี่หนูค่อยๆเดินลงมานี่นี่ยายนั่งอยู่บันไดเนี่ย มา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 เอาเดินลงมาที่เดินลงมาที่ลูกจะเห็นยายเลยเดินลงมาค่ะ
น้องไม่ดูมุมมาแล้ว
นี่ไงน้องเพชรอยู่เนี่ยน้องเพชรอยู่นี่เองไม่ต้องกลัวหรอกน้องเพชรน้องเพชรดูแลพี่พลอยเอง พี่พลอย พี่พลอยจ๋า จ๋าก่อน พี่พลอยจ๋า อ่ะ ไปเราขึ้นไปข้างบนหาพี่กัน พี่อยู่ข้างบนอ่ะ
มันมีบ่มีหมู่ที่สิย้าน
ฮะ
มันบ่มีหมู่ที่สิย้านไปซั่น
อ่าไปไปขึ้นไปหาพี่ไป
อืมไม่แกะไม่ได้
แกะไม่ได้ ไม่ได้ หืม เห็นไหมข้างไหนอีกอะ
แกไม่รู้เพชรไข่พี่เจอกันนะ โอ้
อาบน้ำ
ย
ก็สิอาบน้ำมันสิบ่มีหมู่
โอ้ย
โอ้ยออกแล้วออกแล้วยายดึงออกแล้ว
อืม
ไม่เจ็บแล้ว
อืมเราบาดูสิ
เออไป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 ขึ้นไปไปขึ้นไป
แต่ในนี้อ่ะ
อะไรนะ
อยากดูดูท้าค่ะ
ไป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 ขึ้นไปขึ้นไป
ไปไปไปเดี๋ยวลงมาลงมา
อุ้ยลงมาแล้วนะ <laughs> ไม่กล้าลงมาใช่ไหม
โอ๊ย ไม่ได้ลูกของหนูเมื่อเขานี่
ไม่กล้าลงมา กลัวซอมบี้
ซอมบี้นี่แหละอยู่ข้างบนหนูต้องลงไปข้างล่าง
กลัวซอม ลงมาค่ะนี่นี่มันตรงนี้มันมืดเนี่ย เขาไม่กล้าลงมา มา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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยยุงบินมานี่อุ้ยอุ้ยบินไปโน่นแล้ว
นี่เด็กแยกแตนยาเลี้ยงบ่ได้เอายาเลี้ยงใส่เนาะ
อืม
เราก็จะเติม
อุ้ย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 ขึ้นไปแล้วยุง แม่อาบยัง
ยัง
โอ้ย
เข้าห้องน้ำอยู่เนาะก็ไปนั่งเฝ้าเขาอยู่
โอเค
ทำไม
ไปนั่งเฝ้าห้องห้องน้ำดิลูก
อืม
มามา
โอ้ยทำไมอาจารย์เพื่อนจะแก่แล้ว
โอ้ยอย่าแกะลูกอย่าแกะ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 พี่พลอยติดเอง พลอยติดให้เองอะ พลอยแกะหน่อย อืม
เธอแกะ
ก็ให้พี่แกะให้ไง นี่แกะอันนี้ออกไงลูก
เสือเสือ
น้องให้แกะน้องให้แกะหน่อยมาแกะพอแกะเองเองเองแล้ว
ก็แกะให้
มันไม่จะให้เราไปแกะ เอา
เอา
มาเพชรแกะให้ แม่จ๋าแม่แม่
แม่อาบน้ำลูกแม่อาบน้ำไปไปดูตรงนั้นให้ยายเปิดให้ไป
แม่แม่แม่นะ
เปิดให้ไป
แม่แม่นะแม่แม่ดูดีดีแม่แม่ดูนะ
เหรอเหรอ
ดู